ให้ดูต้นไม้ร้อยกว่าปี
ไหน
สองต้น
อุ๊ย ด้านนู้น ตอนนี้ เอ่อ แพงอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มาเยี่ยมสวนป่าของเพื่อน ของหนูแดง เป็นนักเรียนสามขอปลูกป่า เอ่อ เริ่มปลูกตอนปลายปี สองห้าหกสอง เนาะ อันนี้ก็ สาม ปีแล้ว สามปีแล้ว
ประมาณประมาณมีนา มีนาหกสาม
มีนา หกสาม ด้านนู้นมันต้นอะไรอะ อายุ ร้อย กว่าปีเนี่ย
เอ่อมะขามน่าจะมะขามกับ
อุ๊ยมะ มะขามยักษ์
ตะโก สีดำน่าจะตะโก
ต้นตะโก
สีเอ่อต้นสามกีบนั่นน่าจะมะขาม
<laughs> โอเค สาม กีบ
ไม่ใช่สามกีบ
<chuckles> ด้านนู้น
สามต้น
<chuckles> อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเราตั้งค่าถูกหรือเปล่า แต่ว่าก็จะถ่ายไปเรื่อย ๆ เดี๋ยวสัก สัก ห้า นาทีเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะ
อ่า
ก็จะหยุดลองดูว่ามันจะแบบทำงานให้เราไหม เพราะว่าเรา ทดลอง
เออ
ทดลอง
พื้น
อุ๊ย
พื้นที่ตรงโน้นที่ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าเขาขุดเจอเครื่องชามโบราณ
อะ อ๋อ เหรอ
เขา
ด้านนู้นตอนที่เราเริ่มขุดเนี่ย พอขุดเข้าไปแล้วมันเจอ
ไม่ไม่ได้ขุดพ่อเขาเจอเขาก็ว่าเป็นที่ที่คนโบราณเขาทำบ้านอยู่อาศัยกันเขาก็เลยไม่ทำอะไร
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เขาก็เลยเว้นไว้
อืม ๆ ๆ เข้าใจแล้ว
อืม
โอเค
ใช่ก็มีต้นไม้โบราณอยู่สองต้น
อืม
อยู่มาดั้งเดิม
อืม
น่าจะเป็นร้อยปีแล้วเพราะว่า
นี่ เรา
เพราะว่าเห็นมานานมาก
เออ ๆ ก็คือพื้นที่ตรงนั้นเราก็เลยเล้น
ตั้งแต่ก่อนเกิด
เว้นไว้
ใช่
อา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกฐิน ส่วนใหญ่ก็คือกฐินเทพาเนาะ อะคาเซียแซมด้วย ไม้โตไวทั้งนั้นเลย
ก็ตัวมันมีไม้ป่า
นี่ มันจะมีขี้เหล็ก
ไม้ป่าอยู่เกือบห้าสิบชนิดแต่ว่ามันไม่มีอะไรสู้อาคาเซียได้เลย
อื
อาคาเซียกับขี้เหล็ก
ม ๆ อืม เนาะ เนี่ยโตไวแนวนี้
มัน
นี่โอ้โฮ <chuckles> ประทับใจจริง
โตไวมาก
ๆ ทีนี้คือมันมีอย่างของพี่เนี่ยพี่
มันออกลูกเป็นกระป๋องด้วยเห็นไหมอาคาเซีย
<laughs> ออกลูกเป็นกระป๋อง เอากระป๋องมาเสียบ <chuckles> เออ แล้วก็เท่าที่เห็นนี่คือป่า สาม ปีนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว ดินข้างล่างนี่ก็แบบดีมาก ๆ แล้ว
ใช่
อืม เพราะว่า
ใบไม้ก็เริ่มย่อยเริ่ม
ตอน ตอนขุดอะหนูแดง ก็คือขุดเสร็จก็ เอาคือกล้าไม้นี่คือเตรียมพร้อมเลยใช่ไหม?
ปลูกเลย ใช่
อา เตรียมกล้าไม้พร้อม แล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่า เออ มัน มันโตไว เพราะว่าดินตอนนั้นดินมันยังไม่แน่นใช่เปล่า
ใช่
เออ แล้วการทำงานเราก็
ขุด
เร็ว
ขุดเสร็จปุ๊บก็ปลูกเลย
อืม โอ้ประทับใจ
แล้วปลูก ปลูกหน้าฝนปลูกหน้าฝนก็ไม่ต้องขุดเยอะ
ๆ อืม
เออ
อืม
ไม่ต้องออกแรงขุดเยอะปลูกหน้าฝนแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำรดแค่วันปลูกที่ฝนไม่ตก
อืม
วันไหนฝนตกก็ไม่รด
อืม
รดเป็นบางต้น
ในใน
บางต้น ต้นไหนที่ปลูกที่วันไหนฝนไม่ตกปลูกต้นไม้ก็จะรดทีเดียว
อา
สามปีรดน้ำทีเดียววันปลูก
โอ้ สวยงามมากเลย ฉันประทับใจมากว่ามันแบบไม่น่าเชื่อเลยว่า
อืม
สาม ปีอะ มัน ไม้มันโตได้ไวขนาดนี้ ถ้าเราทำงานแล้วเราวางแผนให้มันดี ๆ อะ
ใช่
เออ เนี่ยต้นสัก ต้นสักแล้วก็คู่กับอะคาเซีย
สักมันสู้อาคาเซียไม่ไหว
เออ
ตอนแรกตอนแรกมันสูงกว่าอาคาเซียนะ ปีแรกมันสูงกว่าอาคาเซียนะ
อ๋อ แต่พอปีที่
พอ
สองมา
ปีที่สองมันยอมแพ้อาคาเซียเลย
เออ อะคาเซียแบบ สุดยอด ๆ <chuckles> เขาบอกว่า ระบบแจ้งมาว่ากำลังรอผู้เข้าร่วมชม ก็ไม่เป็นไรเราทดลองทดสอบระบบ เราก็ถ่ายทอดทิ้งไว้
อ่า ไม่มีใครดู
เออ เรา ส เรา stream ไว้ เรา stream ไว้
นะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราถ่ายเป็นวิดีโอไว้ด้วย
เนี่ยตรงตรงต้นไม้ที่มีคลองแล้วขุดถนนสูงขึ้นมาจากทุ่งนาใช่ป่ะหันไปทางซ้ายมือจะเป็นทุ่งนา
อืม อืม
เออฝั่งที่ถมสูงกว่าทุ่งนานิดนึงอะแล้วติดคลองอะต้นไม้มันจะโตดีมาก
อ๋อ เพราะอะไร ยังไง?
น้ำไม่ขังแล้วมันได้น้ำจากคลอง
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูตรงในสวนนะที่น้ำขังอะมันจะโตโตช้ากว่าอันนี้
อือ ๆ ๆ
มันอยู่ได้แต่ว่ามันไม่ตายแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
อืม อุ๊ย หนูแดง คือเธอ เธอเงียบ ๆ เนี่ย เธอทำได้แล้วอะ สำเร็จแล้ว แล้วก็
เนี่ยเมื่อก่อน
อนาคตเธอก็สามารถที่จะแปรรูปได้แล้ว
ก่อนที่จะปลูก
ไม่กี่ปีเนี่ยก็ทำได้แล้วเนี่ย
เออก่อนที่จะปลูกป่าไม่มีไม่มีแมงปอบินอย่างนี้นะแมงปอน้อยมาก
อืม
พอปลูกป่าเสร็จปุ๊บแมงปอก็มาผึ้งก็มา
อืม
งูก็มา นกก็มา
เออ
มาทุกอย่างเลย
เออ ก็ธรรมชาติถ้าตรงไหนมัน
เออเพื่อนมีเพื่อน
เออ มันสมบูรณ์
มีสมุน
<chuckles> ตรงไหนมันสมบูรณ์มันก็มา
ใช่
อืม ดีงาม เฮ้ย เธอวางแผนได้ดีมาก
นั่นแหละ
โอเค เดี๋ยวเราจะปิด
ฝั่งนี้จะเป็น
ฝั่งนี้จะเป็นใช่
นาแม่
เออ
ก็เลยไม่ได้ปลูกข้างถนน
ก็ส อืม ๆ อืม
เพราะว่าเขายังทำนาอยู่
สวยเลยทีเดียว เค อันนี้เรา
มันมีปัญหากระโดนด้วย
อาอันนี้ก็ให้ให้ดูตัวอย่างแล้วว่า
โดน
เฮ้ย สาม ปีเนี่ยไม้ที่ปลูกสลับอย่างงี้ แล้วก็วางแผน ก็คือไม้นำร่องจริง ๆ แล้ว ก็คือถ้าถามคนจากประสบการณ์เนาะ
อันนี้
อันนี้ขี้เหล็ก
ไอ้สะเดา
เอ๊ยสะเดา สะเดา
สะเดานกมาปลูกให้
อ๋อมา
สะเดาไม่ได้เอามาปลูกนกมาปลูกให้นกมาช่วย
เออ ๆ อืม ๆ ๆ
นกมาอยู่เยอะมากนก
เค ค่ะ
นกหลายชนิดเลยมาอยู่เยอะมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะปิด เดี๋ยวพี่ขอปิดไลฟ์ไว้ก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอไว้ด้วย ชอบ ๆ สวยงามเลยทีเดียว ผู้หญิงปลูกป่า ภาพออกมาส๊วยสวย อา นี่ สตรีมหยุดทันที
อืม
อ้าว เรา